สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆชาว Facebook เมธชนนประจวบลาภนะครับแล้วก็ผู้ใช้ Instagram นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้ผม ออกหน้าสดนะฮะอัดคลิปออกมาอยากจะแสดงความอึดอัดอั้นตันใจนะฮะที่มีต่อสพฐนะครับที่มีต่อ วิชาประวัติศาสตร์ไทยนะฮะ เนื่องจากสพฐเนี่ยทำประวัติทำวิชาประวัติศาสตร์ไทยแล้วก็บังคับใช้กับพวกผมเนี่ยในเทอมสองเนี่ยสามพฤศจิกายนห้าเจ็ดเนี่ย สิ่งที่มันทำออกมาแล้วทำให้ผมรู้นะฮะว่าทำไมเราต้องเรียนประวัติศาสตร์ไทยทำไมต้องทำให้ทำไมต้อง อะไรแบบเนี้ยผมมองว่าประวัติศาสตร์ไทยอ่ะสอนได้เรียนได้ครับ ผมเนี่ยชอบเรียนประวัติศาสตร์ชอบเรียนสังคมแต่สิ่งที่ประวัติศาสตร์ที่คุณกำลังสอนผมอยู่กำลังทำขึ้นใหม่อยู่ตอนเนี้ยเป็นประวัติศาสตร์ที่ไปโจมตีคนอื่นเขาสอนให้เราไปเกลียดชาติคนอื่นสอนให้เราไปแบนประเทศคนอื่นเขาประเทศประเทศเพื่อนบ้านลาวพม่ากัมพูชา จะเปิดประเทศสมาชิกอาเซียนอยู่แล้วไปสอนให้เกลียดเขาไปสอนให้โกรธเขา แล้วมันจะอยู่กันได้ไหมเนี่ยโลกใบนี้ ผมไปดูงานที่ลาวที่เขมรที่พม่ามาประวัติศาสตร์บ้านเขาไม่เคยสอนให้เกลียดคนไทยมีแต่คนไทยไปสอนเกลียดเขา นักวิชาการที่ทำออกมาเนี่ยก็ทำออกมาโดย ไม่ลืมหูลืมตาทำแบบรักชาติรักจนคลั่งนะฮะคลั่งจนไม่ลืมหูลืมตาดูขึ้นมาว่าอะไรจริงอันไหนเท็จสอนให้รักคนนู้นรักคนนี้แต่ไม่รักประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยประเทศไทยเราต้องการต้องอยู่โดยสังคมแบบมีแบบมีสังคมครับกล่าวคือจะต้องอยู่ด้วยกันแบบมีส่วนร่วม ของต่างชาติของเพื่อนบ้านเกื้อกูลกันอาศัยซึ่งกันและกัน พอประเทศเรามีปัญหาอะไรก็ไปขอความช่วยเหลือเขาแต่พอเขามีปัญหาอะไรเรากลับไปด่าเขาเนี่ยแหละครับประวัติศาสตร์ไทย ฝากไปถึงดรกมลรอดคล้ายนะครับขึ้นมาเป็น ซี สิบเอ็ด ได้เพราะคสชเนี่ย นะครับนอกจาก ท่านดองมาในตำแหน่งรองเลขาสพฐมานานแล้วนะครับขึ้นมาก็ผมเห็นว่าท่านคงจะทำอะไรได้ดีกว่านี้แต่ท่านก็ไม่ได้ทำให้ผมเห็นเลยนะครับ ข้อเสนอที่ผมอยากเสนอครับทำอะไรสพฐอ่ะ ควรถามเด็กอย่างผมบ้างคุณไม่ได้มานั่งมาเรียนคุณออกกำหนดนโยบายนู่นนี่นั่นบ้าบอคอแตกแต่ไม่ถามเด็กแม้แต่นิดเดียว ถามหน่อยแล้วจะมาบังคับใช้กับผมทำไมฮะ นะไอสิ่งที่สพฐทำอ่ะทำให้เด็กได้ดีไหมล่ะดีไหมล่ะฉลาดกันไหมล่ะในโกงบ้านโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองทำนู่นทำนี่กันอยู่นั่นแหละก็เพราะว่าสพฐเนี่ยสอนแบบเนี้ยหลักสูตรสอนแบบเนี้ย นะถอนให้ทำนู่นทำนี่นะแล้วไม่ต้องมาว่าว่าจะมีส่วนร่วมอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นนะสพฐทำทำอะไรไม่เคยแม้แต่ในโรงเรียนเองนะครับผอออกนโยบายอะไรเขตพื้นที่ออกนโยบายอะไรสภาไม่เคยสภานักเรียนไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่สามารถแก้ขัด แก้แย้งหรืออะไรได้เลยนะเนี่ยเหรอจะมีส่วนร่วมแค่ในโรงเรียนยังทำอะไรไม่ได้เลยฝากนะดรกมลรอดคล้ายนะครับนี่ผมยังไม่พูดถึงสิบสองค่านิยมประการอะไรนั่นอีกนะสอนมารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โอเคนั้นผมโอเคจะไปทำนู่นทำนี่ รักบ้ารักบอทำนู่นทำนี่อะไรทำอะไรถามหน่อยไอ้ที่เป็นผู้นำกันอยู่ทุกวันเนี้ยเลขาสพฐทำได้ไหมสิบสองข้อทำได้ไหมฮะผมถามหน่อยห้าแท่งกระทรวงศึกษาธิการอ่ะฮะผมไม่ว่าอาชีวะอ่ะผมไม่ว่าเลขาสภาการศึกษาผมขอยกเว้นอาชีวะกับสภาการศึกษาไว้อุดมศึกษาสพฐปลัดกระทรวงศึกษาธิการทำได้ไหมสามสามคนเนี่ยทำได้ไหมทำไม่ได้มากราบเท้าผมเลยนะครับผมฝากไว้แค่นี้แหละมันอึดอั้นตันใจมานานมากครับขอบคุณมากครับ